น้ำพริกหวานค่ะ ปลาซาบะค่ะ แล้วก็ ผักชีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายก็จะมาทำน้ำพริกหวานนะคะ น้ำพริกเผานี่แหละ แต่หวาน เป็นน้ำพริกหวานสำหรับทำกินกับสะเดาโดยเฉพาะนะคะ หวานเปรี้ยว กินกับสะเดาหรือกินกับผักชีได้เลยค่ะ เพราะว่ายายไม่กินน้ำไม่ชอบน้ำปลาหวานนะคะ น้ำปลาหวานมันไม่ค่อยติด เวลาเราจิ้ม สู้น้ำพริกไม่ได้ ยายจะมาทำน้ำพริกเผานะคะ แต่เป็นน้ำพริกเผาหวาน คือไม่ได้เอาไป เคี่ยวหรืออะไรให้มัน อีก ไม่ได้เอาไปผัด คือเอาแค่พริกไปเผาเฉยๆนะคะ ยายก็จะเอาปลาซาบะเนี่ยย่างเพื่อจะแก้มผักชีนะคะ แทนปลาดุกนะคะ แล้วก็ มี พริก น้ำตาลปรี๊บกะปิค่ะ แล้วก็กระเทียม หัวหอม แล้วก็ส้มมะขาม ส้มมะขามยายจะใส่อย่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่เอาน้ำ เอาเนื้อด้วยค่ะ แล้วก็ชูรสค่ะ ก็คือเครื่องปรุงยายก็จะมีเท่านี้นะคะ เพื่อจะทำน้ำพริกเผา ส่วนปลานี่จะย่าง สำหรับแก้มแทนปลาดุกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ยายจะใช้เครื่องปั่นนะคะ เอาทุกอย่างใส่ลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่ยายลืมบอกอีกอย่างคือน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ขาดไม่ได้ แต่กะปิเขาเค็มอยู่แล้วไง ยายก็เลยไม่เน้นวันนี้น้ำปลา ยายก็ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่เค็มหรือไม่อะไรก็ต้องใส่ ถ้าเป็นบ้านนอกเราก็จะไปเอาไปคั่วนะคะพริกเนี่ย แต่ที่นี่มันก็เอาเข้าเตาผิงง่ายๆนะคะ โอ้ย เบื่อ อาการไข้หวัดจริงๆ ตอนนี้ยายก็จะใส่เครื่องลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ที่ยายยังไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่ายายมีกะปิไง กะปิเขาจะเค็มอยู่แล้วไง ใส่ลงไปทีเดียวหมดเลยค่ะ ยายจะใช้ปั่นเอานะคะวันนี้ เดี๋ยวน้ำส้มมะขามด้วยค่ะ น้ำส้มมะขามนี่ยายใส่ทั้งเนื้อเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ยายใช้เครื่องปั่นเอา เดี๋ยวยายจะมาปรุงรสดูก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ค่ะคือน้ำพริกหวานยายนะคะ จิ้มสะเดาจิ้มผักชีนะคะ แต่วันนี้เผ็ดนะ พริกใหญ่แต่เผ็ดจริงๆ เอามาจากประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวก็ยายจัดผักก่อนจะกินข้าวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลาซาบะกับผักชีน้ำพริกค่ะ วันนี้กินข้าวแค่นี้นะคะ มื้อนี้นะคะ ปลาซาบะย่างแล้วก็ผักชีสดๆนะคะ เอามาจิ้มน้ำพริกหวานค่ะ ตำน้ำพริกนี้คิดถึงสะเดาจัง เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เมื่อก่อนยายจะเอาตาก เอาลวกตากแล้วมาด้วย แต่ปีนี้ไม่ได้ทำ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ ยายก็ขอฝากคลิปอีกหนึ่งคลิปนะคะ คือทำคลิปอะไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ